สวัสดีค่ะ วิชาดูช้างเผือกนะคะ ได้มาจากปู่เอราวัณนะคะพาหนะของพระอินทร์นะคะ ท่านมาอธิบายให้ฟังนะคะว่าถ้าเราจะเลือกช้างเผือกนะคะว่าเขาเป็นช้างเผือกหรือไม่ หรือว่าเป็นช้างเผือกคู่บารมีพระมหากษัตริย์องค์นี้หรือไม่ หรือเขายอมเป็นช้างเผือกคู่บารมีพระ พระมหากษัตริย์องค์นี้หรือไม่ ให้ถามกับเขาสามครั้งแล้วเราจะทราบคำตอบ อันนี้เป็นวิชาที่พ่อปู่เอราวัณให้มานะคะ และสามารถถามถึงบริวารคนเนี้ย เป็นบริวารของเราหรือไม่ เป็นคู่บารมีของเราหรือไม่ หรือว่า เขามาเกื้อหนุนเราเนี่ยเขายอมไหม ถามแบบนี้เลยค่ะ คือเขาเขาใช้คู่บารมีเราหรือไม่ เขายอมเป็น คู่ครองของเราหรือไม่อะไรอย่างนี้นะคะ ให้ถามแบบนี้เลย เป็นคู่ครองคู่แท้คู่บุญคู่บารมี เขาจะได้แต่งงานกับเราหรือไม่ เขาจะยอมแต่งงานหรือไม่ อยู่ด้วยกันไปแล้วดีไหมอะไรเงี้ย สามารถถามพ่อปู่เอราวัณได้เลยนะคะ ท่านจะสามารถบอกแถลงไขได้หมดเลยนะคะ อย่างเราเนี่ยถ้ามาเช็คนะคะ ผู้ที่มีบารมีหรือว่ามีบุญญาบารมีมาช่วย ในสมัยพุทธกัปเนี่ย คุณมีบารมีสามสิบทัศใช่หรือไม่ คุณมีบารมียี่สิบทัศหรือไม่ คุณมีบารมีสิบทัศใช่หรือไม่ คุณเป็นบริวารหรือว่า เป็นบริวาร ของพระพระมหากษัตริย์องค์นี้ใช่หรือไม่ คุณสามารถช่วยแก้ปัญหาให้กับประเทศชาติใช่หรือไม่ คุณจะสามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีต่อจากนี้ได้หรือไม่ คุณจะเป็น ผู้ที่ทรงธรรมสามารถดำรงตำแหน่งนี้ได้หรือไม่ ถามได้เลยนะคะ กับพ่อปู่เอราวัณ ก็ ให้ระลึกถึงท่านนะคะ แล้วก็บูชาด้วยหมากพลูนะคะ เป็นการบวงสรวงนะคะ แล้วใช้วิธีการถามนะคะ แบบพุทธานุสตินะคะ ก็คือระลึกถึงท่านนะคะ ภาพท่านพ่อปู่เอราวัณแบบนี้นะคะ แล้วก็ให้บูชาด้วยหมากพลูแล้วก็ถามท่านนะคะ เราจะได้รับคำตอบที่ถูกต้องนะคะ บางคนเนี่ยเป็นผู้มีบุญบารมีก็จริง แต่ไม่ใช่บริวารของพระมหากษัตริย์องค์นี้ ไม่ใช่ผู้ที่จะมาช่วยเหลือท่าน แต่กลับกลายเป็นผู้ที่มาขัดขวางก็มี อันนี้เราก็มาเช็คดูนะคะว่าช้างเผือกในประเทศไทยเราเนี่ยมีมากมายหลายเชือก แต่เป็นช้างเผือกคู่บารมีของท่านหรือเปล่า แล้วช้างเผือก เชือกเนี้ยเขายอมเป็นช้างเผือกคู่บารมีของท่านหรือเปล่า อันนี้ถามได้เลยนะคะ แล้วเราจะเลือกถูกเลือกไม่ผิดนะคะ ในการใช้งานหรือว่าเลือกคู่ครองหรือว่าบริวารทั้งหลายนะคะ